สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมหมีกี้นะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรที่มันเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เป็นเกม League of Legends นะครับ จะมารีวิวสกินน้องจิงนะครับ เป็นสกินใหม่ของน้องจิงนะ จากอ่าซีรีส์ Arcane ซีซั่นสองนะครับ ซึ่งเป็นสกินที่โคตรพ่อโคตรแม่มหา <laughs> มหาแพงเลยนั่นแหละ คือสกินนี้นะครับ มันจะต้องสุ่มเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้มานะ แต่ว่าถ้าเราดวงไม่ดีเนี่ย มันก็การันตีให้ได้ด้วยนะ เออ แต่ต้องสุ่มทั้งหมด แปดสิบ ครั้งนะ <laughs> ถึงจะได้มา ซึ่งถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่า ครบ แปดสิบ ครั้งนะครับ ก็จะ หกพัน บาทอาตีรวมๆว่า หกพัน บาท แต่ว่าผมโชคดีหน่อยไม่ถึง หกพัน นะ เออ โอเค ก็สกินนี้นะครับ ผมจะรีวิวเท่าที่จะรีวิวได้แล้วกันนะฮะ ซึ่งตัวละครมันเนี่ยมันเจ๋งตรงที่ปืนมันใหญ่มากเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวตัวละครเก่าๆของจิงอะครับปืนมันจะนิดนิดเดียวอะไรเงี้ย โอเคมา เริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจากท่า warp ก่อนเลยนะครับ basic สุดมาดูกัน กด warp กลับบ้าน อ่าเป็นยิงนะ เอาว่า อุ้ยชอบอ่ะมีธงด้วย นี่แล้วก็จุดพลุอ่า อย่างสวย โอเค ต่อไปนะครับ เราจะดูแอนิเมชันกันที่ต้องกด Control หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเรียกว่าอะไร เริ่มจากอันแรกนะครับ Control หนึ่ง <laughs> อันนี้คืออะไรปลอมตัวเหรอ แล้วก็ยืนเฉยๆเลยใช่ไหมโอเค ต่อไปอันที่สอง เปี้ยว ฮะ แค่นี้เหรอ อ่ะอ้าว <laughs> แค่นี้วะ <laughs> ต่อไปอันที่สามนะครับ อันนี้เท่อันนี้เท่ โซโล่กีตาร์ รู้สึกจะเป็นเพลงใน Arcane ด้วยปะ อันนี้ไม่ชัวร์นะจำไม่ได้ เพลงที่มันเปิดอยู่นะฮะ อ่ะโอเคต่อไปอันที่สี่ครับ อ่ะหัวเราะ อ่ะโอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันที่ห้าเป็นฟีเจอร์หลักของสกินนี้เลยก็คือการเปลี่ยนร่างมาชเวบปิ้งอ่าจริงๆไม่ใช่อันนี้นะครับจริงๆ จริงๆอ่าจิงร่างเนี้ยมันจะต้องเป็นเหมือนตาเป็นสีชมพูชมพูมั้งแค่นั้นอ่ะเออแต่ว่าโดนคนอื่นด่านะครับคนแบบ อ่าผู้เล่นด่าว่าโอ้โหมึงทำมาแค่นี้ได้ไงวะเขาก็เลยใส่เป็นฮูดมาให้นะครับตามในซีรีส์เป๊ะๆเลยซึ่งเวลาเปลี่ยนมันจะมีเหมือนเป็นแบบกระชับปองตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเปลี่ยนอีกร่างนึงให้ดูมันมีทั้งหมดสามร่างนะครับนี่นี่เห็นไหมจะเปลี่ยนฟิง อ่าอันนี้จะเป็นน้องพาวเดอร์นะครับเป็นอ่าจิงในอีกจักรวาลหนึ่งซึ่งก็อยู่ในซีรีส์เหมือนกัน อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ กดกลับไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เหมือนเดิมป่ะเออลองดูดิ อ๋อเหมือนเดิม นี่เหมือนเดิมนะทุกอย่างเลย กด control หกได้ไหม เอา control หกไปอันนี้เฉยโอเค ต่อไปก็คือถ้าเดี๋ยวผมดูขอดูท่า warp ก่อนท่า warp เหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคท่า warp เหมือนกันครับ อ่าโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดู skin กันดีกว่าเดี๋ยวผมเดินไปตรงที่มันกว้างๆหน่อยโอเค เรามาดูกันว่า skill มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็การโจมตีอันนี้คือการโจมตีปกติ อ่าจะเป็นอย่างนี้ อ่ายืนยิงให้ดูเลย อ่า skill หนึ่งนะครับเป็นเปลี่ยนเป็นนี่ missile เอาว่าโคตรเท่ นี่นะอ่าให้ดูไกลๆหน่อย นี่ ไปดูที่ปืนกันหน่อยสิเดี๋ยวเดินมาหน่อยนะเออดูปืนหน่อยดูปืนหน่อย ปืนมันใหญ่มากเลยว่ะ <laughs> เออดีดีแล้วมันเป็นปืนเดียวกันเลยนะครับปกติแล้วจิงจะมีสองปืนนะปืนหนึ่งอยู่ข้างอยู่ข้างหลังอีกปืนหนึ่งก็จะถือเอาไว้นะฮะ นี่ อ่าถ้าเป็น Gatling ก็เอาลงมาถืออย่างนี้นะครับถ้าเป็น missile ก็จะงัดขึ้นไปอ่าโอเค ดูอีกทีดูอีกที สวยสวย
We could really change things.
ต่อไปนะครับเป็น skill สอง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill สองมัน ใช้ปืนนี้ยิงเลยเหรอ เดี๋ยวผมเอาลด cooldown ไปก่อน refresh cooldown เดี๋ยวดู skill สองดิ อ๋อมันใช้ปืนที่ถืออยู่ยิงเลยนะครับ เนี่ยนะ ปกติจิงจะมีปืนพกอีกอันหนึ่งนะครับเวลาใช้ skill สองอันนี้ก็ใช้ปืนเดียวไปเลยจบๆโอเคอีกทีนึง อ่ะ skill สามต่อไปคือ skill สามนะฮะวางตรงนี้ก่อน เป็นรูปลิงเหรอ <laughs> โอเคถ้าติดจะเป็นไง อ่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ วู้โอเคแล้วก็ ulti นะครับ ไกลๆหน่อยให้ดูยาวๆหน่อย วู้บึ้ม อ๋อเวลาระเบิดมันจะเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะ เหมือนในซีรีส์ฮะเนี่ยไอ้กลมๆอ่ะ นี่ไงเป็นอ่าเป็นไอ้กลมๆของของวิกเตอร์ป่ะเออในซีรีส์ เท่อยู่นะเนี่ย mana หมดว่ะเดี๋ยวกัน refresh mana เออเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ มันจะมีไอ้นี่อีกนะครับมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะท่าที่มันเป็น ปิดฉากอะฮะแต่เดี๋ยวเราค่อยปิดฉากเดี๋ยวเราลองฆ่าศัตรูสิว่าแต่ศัตรูอยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสู้กับคนดูนะฮะ ลองใช้ skill กับคนดูแล้วจะหนีไปไหนแล้วขอลองใช้ก่อนเอาดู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 มันหนีดูมันหนี อ่ะ ไม่โดนอีก เออเอาดิเฮ้ยมันเอาว่ะ มันเอาว่ะ ตีไป ตีไป ยิงหลบได้เฮ้ยโปรปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โปรปะเนี่ย แฟดแฟดตาม แล้วเราก็ ulti สวนไป บึ้มอ่าเนี่ยฮะเห็นไหมเวลาเราฆ่าได้มันจะมี stack ข้างบนนี้นะครับ ถ้าเป็นตอนเล่นจริงก็จะถ้าสมมติฆ่าห้าตัวมันก็จะเป็น stack ห้าอันนะเออแค่นี้ feature เดี๋ยวรออีกทีเดี๋ยวรออีกที รอให้มาก่อน โอเคมาลองดูลองดูอีกทีหนึ่งฮะ เราจะเริ่มจาก ulti ไปก่อนเลย บึ้มมันจะเป็นรูปยิ้มด้วยนะฮะ แล้วจะหนีไปไหนแล้วอย่าหนีสิเฮ้ยโดน skill หน่อยขอร้อง ขอร้องนี่รีวิวนะเฮ้ยเอาเอาเอาใหญ่เลยเอาเอา <laughs> เฮ้ย จะรีวิว เอาโดนวิ่งไปโดนเออนั่นแหละ อ๋อมันจะเป็นสีส้มๆเอ้ยเขียวๆไม่ใช่ส้มๆ เออนั่นแหละแล้วก็ บึ้มมาประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ skill มันก็ มีแบบว่าเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนไปนะครับนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรมากโอเคครับหลังจากนี้ผมจะไปลองเล่นกับคนอื่นดูนะครับจริงๆมันยังมีอีกหนึ่ง feature ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ feature การปิดฉากนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมลองไปหลายรอบแล้วว่ามันไม่ได้นะครับในโหมดฝึกซ้อมอาจจะต้องไปเล่นจริงนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับตอนสู้กับคนนะโอเค let's go ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นแค่รีวิวสกิน แล้วก็พวกแอนิเมชันนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าปิดฉากอันใหม่นะฮะ ส่วน <laughs> ไอตัวเกมนั้นผมเล่นกะโหลก <laughs> อย่าไปอย่าไปอะไรมากมายนะ เอาแค่เออได้เห็นว่าสกิลมันเป็นยังไงค่าแล้วเป็นยังไง แล้วก็ฉากจบเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ผมจบเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ มีอะไรผิดพลาดกันใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ผมหมีกี้ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย